ก็หนาวหนาวอะครับน้องๆ นี่คือเสื้อที่อยู่ในห้องห้องเดียวกับที่เดวิดเบคแฮมอยู่นะเว้ย
ก็กูสะดวกแบบนี้
ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไรอ่ะ
อะไร
เอาวันนี้เราอยู่กับงานอะไร
งาน Road to สองพันยี่สิบสอง
เดี๋ยวก่อนจะไปดูนี่เปลี่ยนตัวอีกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เรามีเกมพิเศษมาแบบ
เปลี่ยนตัว ตัวละครลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่โจไม่ว่างเลย
อ๋อ
ไม่แล้วมึงมาทำอะไรน่ะ
ผมผมมาเดินงานเล่น
อ๋อ
ดึงมาดึงมา
ก็ไปดิก็ไปดิ
เอาไว้ดิไปดิเฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรามางานชื่องานอะไรนะ
เฮ้ยมานี่ก่อน
Road to สองพันยี่สิบสองงานเสื้อบอล Road to World Cup Road to World Cup อ่า
อ่ารถทูเป็นงาน เสื้อบอล อ่ะ Road to World Cup ที่เราจะต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งของจริง
story คือแบบแน่นปักมี YouTube ด้วยนะ
บอกเลยของจริง
อันน่ะ
เฮ้ยช่องช่องอะไรช่องอะไร
มี YouTube ด้วยเปล่า
คิดคูล
ไอ้เจ้ย
ไอ
เสื้อเสื้อเท่ๆจากคนเท่ๆเป็นไง
้
อ่าก็คือเป็นเป็นช่องเกี่ยวกับเสื้อบอล
เว้
เสื้อบอล
ใครอ่าใครสนใจ
บอลล้วนๆเลยไหม
ก็บอลหมดแต่ว่าหลากหลายไม่จะเป็นแค่เสื้อของของ
อ๋อ
ของสะสม
หลายอย่าง
อ่า
นู่นนี่นั่น
อ่าโอเคก็ไปติดตามช่องน้องเปรมกันได้นี่ชื่อเปรมนะน้องเปรมนะ
น้องเปรม
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับงานเสื้อบอลคือทั้งงานก็จะมีแต่เสื้อบอลหมดเลยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเสื้อบอลมีราคานะ
เฮ้ย
นั่นไง
เอาที่เปรมรู้ก่อนราคาแพงสุดเท่าไหร่
ประเมินไม่ได้บางตัวที่ถ้าเป็นล้านก็มี
เป็นล้านก็มีนะ
โอ้
what the fuck bro ไม่ใช่แค่เสื้อวินเทจนะครับ
เป็นล้านก็ มีนะ
bro
เออ
มันก็มัน
เยี่ยวงวงการนี้เขาก็เล่นกัน
มันก็จัดแต่เป็นเสื้อวินเทจเหมือนกันเพราะมันก็ยุค
อ๋อ
เก่า
เก่าเหมือนกัน
แปดศูนย์เก้าศูนย์
มีหมด
โอเคอ่ะวันนี้ใครที่แบบว่านี่ต้องรอดูเลยใช่เปิดโลกเลย
พามาเปิดโลกดีกว่าพามาเปิดโลก นะครับผมวันนี้ไหนๆก็มามาที่งานเสื้อบอลแล้ว
อ่ะ
เราก็เลยจะหาเพราะว่าปีนี้มีอะไรนะบอลโลก
บอลโลกบอลโลก
ตัวผมเนี่ยเชียร์อาร์เจนกับฝรั่งเศสเชียร์อะไร
อาร์เจนตินา
กับ
บราซิล
บราซิลมั้งอะ
สองทีม
ฝรั่งเศส
ไอเอิร์ธเชียร์อะไรนะ
เยอรมัน
เยอรมันเชียร์ทีมอะไรนะ
เยอรมัน
เยอรมัน
อ่า
พันดุ
อิตาลี
ตะวันแดง
อะไรอ่ะกินเหล้า
เดี๋ยวเราจะไปหาเสื้อบอลโลกใส่กันด้วยนะฮะนี่อังกฤษสวยนะเว้ย
เยอรมันเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยลาวบอลโลกหมดเลย
อ๋อเราบอลโลกนี่ไงอังกฤษไอ้ที่ไม่มีใครเชียร์อังกฤษเลยว่ะโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหไม่ใช่ไซส์กูอะ
โอ้ยเหี้ยไซกูเอางี้ว่าซื้อบอลไซกูเพียบ
ไอ้ที่เนม
สวยจริงโอ้
โอ้ยโอ้โห
ย
ไอ้ตาไซมึงเลย
แล้วก็ตัวตัวนี้
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อะ
ชอบอันเนี้ย
เท่านี้แหละ
ชอบสองอันเลย มีเท่านี้เหรอของกูอ่ะ
ไม่มันเป็นไซส์ไง
เออไซส์มึงอะมีเท่านี้
ลองได้ป่ะ
เนี่ย
สามพี่ครับ
ลองได้ไหมครับ
ฟิตเหรอ
ไม่ฟีดไม่ฟีด
ลองลองก่อน
ถ้าพี่ต้องพิจารณานะถ้าฟิต
โอ้ฟิตถ้าฟิตต้องพิจารณานะ
เฮ้ยฟิตว่ะฟิตว่ะ
ฟิตว่ะ
แต่ได้นะ
เมื่อเอาเงี้ยไอ้เนี้ย
มึงเก็บพวกดิสัตว์
ไอ้นี่ใส่เสื้อบอลยังไงให้โป๊
ทำไม
ลองตัวนี้ลองตัวนี้อ่าลองตัวนี้
เฮ้ยกูจะไม่ มีเสื้อใส่เลยเหรอวะ
ใจชอบใจ
ได้เว้ย วู้ฮู้ได้ปะ
นมแข็งเลย
นิดเดียว นมแข็งกันหนาว
ตัวนี้ดีกว่า
เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้สองพันสาม สองพันถ้วนพี่
เอานี่มีส่วนลด
เอามาดิ
เอาส่วนลดให้เขานะ
เขาเป็นที่อะไรกันเขาเป็นที่อะไรกัน
ก็หนาวหนาวอะครับน้องๆ
ต่ำกว่าสามเมตร
ไปเลยอะ กูกลัวแค่แมนซีทีมเดียวนี่กูกลัวแค่ทีมเดียวไอ้เหี้ย
แล้วทีมนี้
อาทีมนี้กลัวไม่กลัวก็ยิงไปสามเมตรอะเอาอีกป่ะยิงไม่ตีนอะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ปล่อยเขาไปเขาจ่าฝูง
อ๋อโอ้ตัง นี่คือของขอใช้คำว่ามากกว่าเสื้อผ้าแล้วกัน
อ่ะ
เขาเขาใช้ว่าของสะสม
ครับผม
กิมมิกเล็กนี่
รับเสื้อเราอ่ะ
อุ้ยร้านกิ๊กเปล่าวะ
เฮ้ยโจไม่มา
ไอ้จอไม่มาโอ๊ตนี่อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ สองพันสี่
ตรงยุคนะ
ซื้อไปขายไหมวะกดพี่เขาเหลือสองพันขายมันสี่พัน
พี่เขาไม่รู้
พี่เขาไม่รู้
พี่เขาไม่รู้พี่เขาไม่รู้
พี่เขาไม่ขายกูละรอขายไอ้จอทีเดียวและนี่ก็คืออะไรอ่ะ
ปีเตอร์ชไมเคิล
ปีเตอร์ชไมเคิลอุ้ยอันนี้เท่าไหร่พี่
ขยับได้นะตัวเนี้ย
ขยับได้ด้วย
ครับ
สองพันห้าเฮ้ยไม่แพงนะ
แต่จะขยับตอนเที่ยงคืนนะ
ขยับแล้วนี่คืน
น้ำนมน้ำแดงสกา
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆแล้ว อันนี้เท่าไหร่ครับ สองร้อยสิบเอามาหนึ่งใบครับเอานี้ด้วยครับผม
ขออย่างเดียวอย่าเจอเชลซีนะอย่าเจอเชลซีนะ
เดี๋ยวเจอสเปอร์
ใช่ไหม
<laughs>
มึงใช้สัมผัสดิ
อันเนี้ย แดงแน่ลุ้นสีก่อนลุ้นสีก่อน โอ้โห
เรียบร้อยแมนยู
ไอ้เหี้ยได้แมน
สีเดียวกันคิดว่าสีเดียวกัน
เออเอา
ไม่เป็นไรใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้ใส่ได้นี่ใส่ได้
สามหนึ่งมาตัวนั้นอ่ะ
อีกทีก็
ก็แพ้อยู่ทีมเดียวก็ยอมไป
ไอ้ทีมดังไอ้ทีมดัง
ให้เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนเหรอ
ว่าให้ทีนึง
อ่าโอเค
ทีนึงทีนึงหน่อยที อยากรู้
เด้งเข้ามือ
เด้งเข้ามือ
แดง แดง
พอพอหนึ่ง
แมนยู
ไอ้เหี้ยแมนยูอีกแล้ว
ไปเอาเอาเอาแล้วก็ไปซะไป
เอา เออ
เอามาเขาของหน่อย
ไปขายให้โจ้ไอ้เหี้ย
ไอ้จ้อรับที่รับสามร้อยให้ทุนไอ้เหี้ยกูไม่กำไรด้วยเฮ้ยมึงเอาคัตเตอร์มาแกะกล่องนี่ไอ้เหี้ย
จริงๆไม่ใช่หรอก
นี่มันกล่องรวมแมนยูเนี่ย
อ่ะหยิบให้ดูทีนึงอ่ะ
เฮ้ยพี่
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอยากได้อุ้ยอยากได้
อ่ะ
พี่เอางี้เอางี้เอางี้
เอาไงเอาไง
แลกได้ไหม
เอางี้เอางี้
แลกได้ไหม
สี่ร้อย
เอามา
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาสามร้อยเอาสามร้อยมันก็อยู่บนบนก็ล้วงซะลึก
สวัสดีครับผมเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ชื่อร้านก่อน
ชื่อร้านก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยกลัวอะไร
ฮะ
เฉยนะ
เอาโอเคไม่ได้อยากให้
ไม่เฉยนะครับผมเฉยไม่ได้แล้ว ปกติแล้วผมจะเน้นเป็นเสื้อลิเวอร์พูลเป็นหลักครับแต่ว่าวันนี้ก็คือจะเน้นหลายๆทีมแล้วก็รวมถึงอลีตลอดกาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ ก็ไหนๆแล้วต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมแม่งเลย
พี่เอาเสื้อที่แบบว่า rare ที่สุดวันอ่าของพี่เนี่ยมามาวันนี้ไหม
ที่สุดของคนนี้น่าจะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้
โอ้โหสวยจัด
ตัวนี้เป็นเสื้อ Player Issue ของเดวิดเบคแฮมคือเสื้อฟุตบอลอ่ะมันจะมีหลักๆสามเวอร์ชันนะครับก็คือเสื้อที่มีขายทั่วไปมีขายตามห้างแล้วก็จะเป็นเสื้อที่ทำคล้ายๆกับนักเตะใส่แล้วก็เป็นเสื้อที่เตรียมให้นักเตะหรือนักเตะใส่แข่งครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เตรียมไว้ให้เดวิดเบคแฮมครับผม
อยู่ในห้องห้องเดียวกับที่เดวิดเบคแฮมอยู่
ใช่ครับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้กับเวอร์ชันที่มีขายทั่วไปหลักๆนะครับต่างกันแค่จุดนี้จุดเดียวเลยครับทั้งหมดเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดต่างแค่ตาสโมสรเพราะตาสโมสรเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นลายผ้าก้างปลาเนี่ยนะครับอันนี้มันจะเป็นภาพเดียวเข้าไปแล้วก็ในส่วนของตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถ้าเป็นตัวทั่วไปนะครับมันจะนูนออกมาแต่ว่าอันเนี้ยมันปักทะลุเข้าไปครับ
คือปักทุกทุกจุด
ใช่ครับตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทครับผม
เจ็ดหมื่น บาท
พี่โจพี่โจพี่โจ
เฮ้ย อาจจะบอกเฮ้ยเฮ้ยมันแพงนะมันอะไรนะแต่พูดตรงๆนะนี่คือเสื้อที่อยู่ในห้องห้องเดียวกับที่เดวิดเบคแฮมอยู่นะเว้ย
เออ
เตรียมจะใส่แล้วอะ
เป็นเสื้อที่แบบใกล้ชิดกับเบคแฮมเลยนะเว้ย
ถ้าเกิดใส่แบตบอลเลย
เออ
แค่นั้นเลย
มีมีตัวไหนอีกไหมครับพี่
ใช่ไหมครับเอาเป็นตัวอันนี้ความชอบของผมนะเป็นตัวนี้ดีกว่าครับ
เฮ้ย
ฟิออเรนติน่านะครับ
อันนี้สวัสดิกะ
ใช่ครับผมสวัสดิกะคือตัวเนี้ยมันถูกใช้แข่งไม่กี่นัดเพราะว่ามีคนไปเห็นว่าลายตรงเนี้ยมันสัญลักษณ์เหมือนกับลายสวัสดิกะสัญลักษณ์นาซีซึ่งทางยุโรปทางฝรั่งเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสตรงนี้
ละเอียดอ่อน
ก็เลยไม่ให้ใช้ครับผมจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า นัดใช่ไหมใช่ครับ
อ๋อโดนยกเลิกเลย
ใช่ครับ
ใช้สวัสดิ
มันมันมันคือใช่เลยเลยโดนแบนเสื้อมันเลยมีน้อย
ว่าอันตรายถือว่า sensitive มากนะเรื่องพวกนี้ขอบคุณพี่มากยังไงฝากร้าน
ฝากร้านครับฝากติดตามร้านลิเวอร์พูลสตอรี่ด้วยนะครับ
ใครเด็กลิเวอร์พูลร้านนี้ห้ามพลาดครับผม
Eight hours later.
พี่เบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับเตรียมไม่โดนแบนใช่ไหมเนี่ย
อ๋อกำไม่อยู่ครับ
อ๋อกำไว้อยู่
น้ำตาลสด
โอ้น้ำตาลสด
ผมดูพี่ทุกไอ้ทุกเทปเลยเทน่าจะ
อะไร พี่เบลคิดไงครับพี่ตอนนี้มันมีกระแสว่าเสื้อบอลต้องใส่ในสนามบอลเท่านั้นไม่ใช่แฟชั่นอะไรอย่างงี้
กระแสว่า กูนี่แหละเป็นคนที่จะมันเขาเรียกว่าทลายกฎไอ้หาเหวที่
นี่นี่
เมื่อก่อนก็คิดเหมือนกันมีคนบอกว่ามึงเป็นมึงจะเตะบอลเหรอบอกว่าเสื้อบอลเนี่ยบางทีแม่งชอบแค่ความเท่ในสนามอะแต่มึงก็อยากจะเอาภาพนั้นออกมาใส่เดินห้างก็ได้นี่หว่ามันไม่ได้
โหล
ก็คือไม่ได้กฎหมายข้อไหนเขียนนะที่แบบว่าเฮ้ยเสื้อบอลแม่งต้องใส่ในสนามบอลนะตอนเตะเท่านั้นนะ
จริงครับ
ใส่ข้างนอกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แต่ผมมองว่ามัน mix and match มากกว่าดังนั้นเนี่ยการใส่เสื้อบอลใส่ได้ทุกที่ everywhere บางคนแบบใส่เสื้อสมมตินะ อ่ะอย่างน้องเนี่ยใส่กล้องลิเวอร์พูลย้อนกลับไปเฮ้ยเฮ้ยมึงใส่ยุคเก่ามึงรู้จักเขาเปล่าวะไอ้แค่บางคนไม่ต้องรู้จักก็ได้
อืม ใช่
อ่ะอย่างอย่างเสื้อวงเนี่ย
อ่าใช่
สาวๆใส่เนี่ยโอ้โหใส่ Megadeth
ฟังเปล่าวะ
สาวสาวฟังหรือเปล่า Megadeth
เปล่าวะ
เขาชอบอ่ะ
เออมันไม่เกี่ยวไงดังนั้นเนี่ย
มัน มันคือศิลปะไปแล้ว
ถูกแฟ
ชอบไอ้
แฟชั่นไม่มีผิดถูกแล้วแล้วที่คุณอยู่ในยุค สองพันยี่สิบสอง คุณไม่มีสิทธิ์ไปบูลลี่การแต่งตัวของใครทั้งนั้น
นี่ฟังไว้ครับ
มันยุคใหม่แล้วครับใส่ได้ทุกที่ครับเท่
โอเค
ก็กูชอบอ่ะเหมือนพี่โน้ตอ่ะเขาอะไรนะก็กูสะดวกแบบนี้
บอลโลกเชียร์ที่ไหนครับ
ผมเชียร์เอาจริงเลยนะผมเชียร์บราซิลมาตลอดแต่ผมอยากให้ปิดท้ายครั้งนี้กูขอละบราซิลไปเชียร์เมสซี่ให้สมหวัง
อาร์เจนตินา
เมสซี่ไม่จบอาชีพแบบสวยงามแบบเนี้ยมองว่ามันเป็นจะเป็นตำนานของโลกและจะเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กทั่วโลกตู้ที่บ้านก็เหลือแม่งว่างอยู่แค่รูเดียว
เว้นที่
แม่ง
เว้นที่ไว้
มันมีอยู่แค่รูเดียวแล้วกูแค่กูก็สุดยอดแล้วก็จะเอาให้ได้อะ
เอาขวาได้ไหมวะถ้าอยากจะได้อะ
เชียร์ผมเชียร์เมสซี่ครับครั้งนี้
เป็นยี่ห้อเบียร์เมืองตัวเองด้วย
เหรอ
เหรอ
เซิล
ตอนแรก
เอ้าตอนแรกกูนึกว่า Converse
เออมองเหมือนกู
นึกว่า Converse ตอนแรก
นี่นี่ครับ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 แอคก่อน
นี่มาแล้ว
ร้านไหนอะ
เอาละเอา
เทียนนี่มั่ว
เลย
ใครใส่นะ
ทีมนี้มีทีมหนึ่งที่นักร้องใส่เลียมกาลเกอร์ใส่นิวคาสเซิล
เฮ้ย
เล่นคอนเสิร์ตไม่ชอบแมนยูปีนั้นนิวคาสเซิลแย่งแชมป์
ซีไม่เหรอ
เด็กแมนซีแต่ว่าปีนั้นนิวคาสเซิลแย่งแชมป์กับแมนยู
อ๋อ ก็เลยใส่นิวคาสเซิลเพื่อบัฟแมนยู
eight oh one p m
เดี๋ยวผมพาไปร้านรุ่นพี่ผม
อ่ะร้าน
รุ่นพี่ผม
นี่ไง
นี่นี่ร้าน
โอเคเข้ามาเลย
ครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหอะยังไงเปรม
ร้านรุ่นพี่ผมเองซื้อสมัยผมเล่นวงการใหม่ๆเนี่ยมีรุ่นพี่คอยแนะนำตลอดว่าเอ้ยต้องประมาณนี้ประมาณนี้
สมัยอยู่เวียเลย
ยุครุ่นแรก
นี่เพจดังนะเนี่ยเห็นเขาพูดกัน
ดังจนดับ
ดาวจนดับ
เช็คทุกเพจ
ชื่อโอ๊ตนะครับ
ร้านวันนี้เอาเอาเสื้ออะไรเด็ดๆโดนๆมาบ้างครับพี่อ่ะบอลโลกบอลโลกเลย
เป็นอ่ะเก้าสี่
นี่ยังไงครับพี่ตัวนี้
อันนี้ครับ อเมริกาลายดาว หนึ่งเก้าเก้าสี่ นี่รุ่นนี้เขารุ่นยอดฮิตเลย รุ่นพินเป็นผ้ายีนลายดาวอ่ะตัวนี้มัน Great Player ปี เก้าสี่ ตัวนี้ก็สาย street สายอะไรเนี่ยนิยมนิยมทั่วโลกเลยนะ
ครับ
ตอนออกมาแรก ๆ โดนด่า แต่ตอนนี้กลายเป็นเสื้อที่ยอดนิยม
ทำไมถึงโดนด่าพี่ตอนออกมา
มันดูขี้เหร่ขี้เหร่มันดูแบบ
หรอ
เรื่องลาย
เออลาย
สมัยนั้นไงสมัย
สมัยนั้นใช่ไหม
สมัยนั้นน่ะมันไม่เหมือนเสื้อกีฬาใน pattern ยุคนั้นไง
อืม
อ่ะแต่พอมาตอนนี้แม่งเฟี้ยวเลย
นี่ราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้ผมขายอยู่ที่เจ็ดพัน
เฮ้ยไม่แพงนะเจ็ดพันไม่ถึงหมื่น
เมื่อก่อนหมื่น
ใช่
เหรอ
เมื่อก่อนหมื่น
เขาเคยขึ้นไปหมื่น
ใช่เมื่อก่อนเป็นหมื่นเล่นเป็นหมื่น
อยากได้ตัวเนี้ยแต่ว่าใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หน้าโคตรเศร้าเลยอะ
ฮอลแลนด์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็มี story หลายคนจะจำจำภาพที่แฟรงค์ไลกาไปแอบถุยน้ำลายใส่รูดี้โฟเลอร์ด้านหลังเลยแบบถุยปึ้งเนี่ยก็กลายเป็นภาพจำของเสื้อตัวนี้เลย
อืมคือใส่เสื้อตัวนี้เลย
ตัวนี้ก็ผมว่าก็โอเคนะมันก็รักษาง่ายดีมันลงผ้าทุกอย่างสภาพดี
ฝากร้านด้วยนะ ขออีกทีนะครับพี่
ฝากร้านไม่ใช่แล้ว อนงฟุตบอลช็อปภาษาไทยครับอนงฟุตบอลช็อปภาษาไทย
ไปมันมีร้านนึงมันมีร้านหนึ่งที่มีที่มีแต่สินค้าแบบของเชลซีหมดเลย
เชลซี
สีน้ำเงินเชลซีล้วนเลย
เฮ้ยเชลซี
ให้เด็กเชลซีบ้างให้เด็กเชล ลซีบ้างไปดูกัน นี่ฮะถึงแล้วฮะโอ้โหนี่ฮะดูทั้งร้านครับมีแต่สีน้ำเงินนะฮะโอ้โหร้านพี่ชื่อร้านอะไรครับผม
เอ่อ Muscle Jersey Shop Muscle
Muscle
Jersey Shop
อ๋อ Jersey Shop ครับผมเนี่ยวันนี้เนี่ยเอาเสื้ออะไรมาบ้างครับพี่
ส่วนมากจะเป็นเชลซีล้วนเพราะว่าเราเป็นแฟนเชลซี
โอ้โหดูดิเรามีแต่สีน้ำเงินล้วน
ยกแบบ
คนคนที่เข้าร้านได้ไหม
เฮ้ยแบบนี้
ต้องยอมก่อนเพราะว่าช่วงนี้เขาเขาสูง
ต้องอยากให้พี่แนะนำเสื้อที่เปรียบว่าพี่ชอบที่สุดแล้วกันมีไหมครับ
หนึ่งเก้าแปดห้าก็ประเด็นคือตัวเนี้ยส่วนมากอ่ะมันจะไม่ค่อยแบบว่ามีไซส์ใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่จะเป็นแบบว่าเกรด player นักเตะเลย
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่
วันนี้ไซส์ใหญ่
ใช่
ครับ
แปดศูนย์นะพี่หรือว่าเก้าศูนย์
เป็นแปดสิบครับแปด
แปดศูนย์ตัวนี้ปีแปดห้านะครับ
นี่คือแปดศูนย์
แปดศูนย์
ขายไหมครับพี่
คือแปดสิบพวกนี้มันจะมีตรงลายเนื้อผ้าจะเป็นลายคอเนี่ยครับ
อ๋อครับ
ลายผ้าเขาจะเป็นหมดเลย
ครับโอ้
ตัวใหญ่จะเป็นกำมะหยี่ใช่
โอเคฮะตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ตอนที่ซื้อมา สองหมื่นแต่ว่า
ไม่ได้ขาย
ยังยังไม่ขาย
ไม่ขาย
พี่เขาชอบพี่เขาเด็กเชลซี
คือถ้าเราขายไปไม่รู้ว่าเราจะไปขายทางไหน
อย่างอย่างนี้พี่ตั้งแต่พี่เชียร์มาเนี่ยพี่เจอกี่ตัวตัวนี้ที่
อันนี้เหรอ
ใช่
ถ้าเจอเจอสองตัวแต่ว่าถ้าสภาพอย่างเงี้ยคือตัวแรกที่เจอมันจะเป็นป้ายหลุดไม่มีป้าย
อันนี้ป้ายอยู่
ใช่แต่อันนี้มันป้ายหนึ่งแล้วก็อันนี้มันหลุดพวกไอ้สปอนเซอร์พวกนี้มันหลุดเราก็เลยแบบว่าไม่เอา
อันนี้
อันนี้คือเต็ม
อันนั้นปีเดียวกันไหมพี่
ใช่ครับแต่เป็นชุดชุดเยือน
ย่า
อ๋อปีเดียวกันเลยป่ะพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือชุดเจ้า
ใช่แต่อันนี้จะเป็นอันนี้อันนี้จะเป็นปัก
ปัก
เยือน
อันนี้เป็นสกรีน
อันนั้นเป็นเหมือนกับโฟม
โฟม
ใช่แต่อันนี้เป็นปักจะเป็น player
ไอ้อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่อย่างนี้
อันนี้ก็อยู่ที่หมื่นห้าถึงสองหมื่นเหมือนกัน
อ๋อ
แต่พี่เขาไม่ขาย
ไม่
ไม่ขาย
เขาเชียร์เชลซีอะเนาะคนคนเขาเชียร์
เออถ้าพี่เชียร์นอนเป็นคนขอซื้อนอนพี่ขายไหม
ขายดิ
ไอ้เหี้ยไม่ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน
พอดีหนาวหน่อยอยากร้อนร้อน
นี่คือไงนี่คือไง
นี่คือเสื้อแอตมาดริดที่ไม่ธรรมดา คือเสื้อปีนี้สปอนเซอร์เปลี่ยนตลอดแม่งได้สปอนเซอร์เป็นค่ายหนัง
อ่า
นี่โปรโมทสไปเดอร์แมน
เย้ปีไหนเนี่ย
และ ประมาณ
แป๊บนึงนะพอถามว่าเท่าไหร่
แต่คนที่ใส่ตอเลส
เย้อันนี้ใส่อันนี้ใส่แข่งปะ
แข่งแข่งก็มีมีมีหมดเลยมี Triple X มี
มี
สไปเดอร์แมนมี
เฮ้ยเพิ่งรู้เลยเย้แจ๋วว่ะ
เท่เลยอ่ะ
เท่เวลามีหนังอะ
เท่เลยอ่ะสปอนเซอร์เป็นหนังไงเฮีย
สไปเดอร์แมน
ของจริงอะครับน้องๆเยี่ยกูหมดไปหลายพันแล้วเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่กูไม่อยากมางาน
ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของเขาเรียกว่า
ครับ
งานเสื้อบอลกูรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของมันอะไอไอเรื่องฟุตบอลอะถ้าพูดตรงนะผมก็เพิ่งเข้ามาเชียร์สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำไอไอสามารถให้คนคนหนึ่งอะไอคุยกับไอคนได้อะถ้าคุณเชียร์ทีมเดียวกันคือจบเลยนะเรื่องนะ
ใช่
ก็ยังไงก็อยากให้แบบลองดูครับถ้าใครชอบอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับผมอย่าลืมใครเชียร์ทีมไหนพี่มาบอกในคอมเมนต์หน่อย
อ่ะเอ้ยอ๋อ
พี่มาบอกในคอมเมนต์หน่อยอยากรู้อยากรู้ตอนนี้ก็แมนซีแล้วกัน
อาเชียร์อะไร
ลิเวอร์พูล
อาเชียร์อะไรอันนี้เชียร์อะไร เชียร์ฟุตบอล
มึงเอาสักทีไหม
มึงก็ มึงกับกูเนี่ยหลายดอกแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอเคครับ
โอเคครับผมชื่อทีมไหนอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันมานะครับผม
ครับผมอ่ะ
แล้วพบกับ
Dogtez
แชร์
Channel
แนว
เยี่ยมน้อง
อาร์เซนอลน่ะเมื่อก่อนน่ะ ไม่ค่อยแพงแต่พอแบบว่าแฟชั่นนักฟุตบอลเริ่มใส่เสื้อเก่าๆเงี้ยมันเริ่มกระแสกลับมา ตูมตามเลย เมื่อก่อนตัวละพันเองตอนนี้โอ้โหหลายตังค์